สถาบัน Super Supreme Beauty Academy ก่อตั้งโดยมาสเตอร์ทาน่าหรืออาจารย์นิ้วก้อย ร่วมกับดรวิทย์วรัตน์สายสิงห์ สถาบันเปิดสอนและบริการมานานกว่า สิบ ปี ครอบคลุมทุกวิชาด้าน PMU ไม่ว่าจะเป็นสักคิ้ว สักตา สักปาก ลบคิ้ว สักตอผมสกินเฮด ไรผมผู้หญิง ลานนม และรอยแตกลาย รวมถึงจำหน่ายอุปกรณ์สักคิ้ว สถาบัน Super Supreme เป็นสถาบันชั้นนำระดับประเทศ มีหลักสูตรอินเตอร์รองรับนักเรียนจากหลากหลายประเทศทั่วโลก ผลิตนักเรียนมามากมายกว่า หนึ่งพัน คน มาสเตอร์ทาน่าเป็นมาสเตอร์ระดับโลกคนแรกของประเทศไทยแบรนด์ Phibrows แบรนด์คิ้วลายเส้นอันดับหนึ่งของโลก และยังได้รับลิขสิทธิ์การสอนอย่างถูกต้องจากพริอะคาเดมี่ยุโรป มาสเตอร์ทาน่าได้รับเกียรติให้ไปโชว์และสอนสักคิ้วมากมายที่ต่างประเทศ ทั้งในเอเชียและทวีปยุโรป สถาบัน Super Supreme ได้รับรางวัลมากมาย รางวัลที่ได้รับมีดังนี้ หนึ่ง รางวัล The Best Academy จาก Top Business Award ปี สองพันสิบเจ็ด สอง รางวัล The Best Academy จาก The Best Eyebrow Tattoo Artist of Asia ปี สองพันสิบแปด สาม รางวัล The Best Master จาก Exclusive PMU สองพันสิบเก้า สี่ รางวัล The Best Master จาก SME สร้างอาชีพ Award ปี สองพันยี่สิบสอง และยังมีรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย สถาบัน Super Supreme มีหลักสูตรการสอนดังนี้ หนึ่ง หลักสูตร Phibrows แบรนด์คิ้วอันดับหนึ่งของโลก ด้านคิ้วลายเส้น microblading ราคาเรียนเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ เมื่อเรียนจบแล้วจะได้โลโก้ใบประกาศส่งตรงจากยุโรป สอง หลักสูตรคิ้วมืออาชีพ คอร์ส A รวมคิ้วไวทุกเทคนิคไม่ว่าจะเป็นคิ้วฝุ่น คิ้วลายเส้น microblading คิ้วลายเส้น hair stroke คิ้วเทคนิคผสม เรียนไม่จำกัดเวลาเรียนจนกว่าจะเป็น ค่าเรียน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สาม หลักสูตรคิ้ว เอ หนึ่ง เป็นหลักสูตรคิ้วลายเส้น microblading คิ้วฝุ่น ombre และคิ้วผสม เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดเรียนต่อเนื่อง เจ็ด วัน เมื่อจบแล้วสามารถกลับมาทบทวนได้ตลอด ค่าเรียนรวมอุปกรณ์ สามหมื่นห้าพัน บาท สี่ หลักสูตร Full Course เรียนทุกวิชาจากสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นคิ้วฝุ่น คิ้วลายเส้น microblading คิ้วลายเส้น hair stroke คิ้วผสม สักปาก สักตา สักไรผม สักหัวล้าน สักลานนม ลบคิ้ว ค่าเรียน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ เรียนจนกว่าจะเป็น นอกจากการสอนสถาบันยังให้บริการสักคิ้ว สักปาก สักตา สักลานนม สักหัวล้าน สักไรผม และลบคิ้วอีกด้วย สถาบันเน้นเรื่องความปลอดภัย มีห้องสักส่วนตัว อุปกรณ์เกรดพรีเมียม ใช้สีสักคิ้ว Phibrows สีออร์แกนิก ไม่ก่อให้เกิดการแพ้สีติดสวย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สอง สี่ หก หก ห้า ไลน์ ไอ ดี at Super Supreme Facebook Super Supreme Beauty เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Super Supreme Beauty Center ดอท คอม.